สวัสดีครับ วันที่ 27 ธันวาคม 2568 นะครับ ราคาทองโลกนี่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เลย ทะลุ 4,500 ดอลลาร์ไปแบบสดๆ ร้อนๆ คือตอนแรกผมก็ว่ามันก็ดูสมเหตุสมผลดี แต่พอได้ไปเจาะลึกบทวิเคราะห์ของ Intergold กับรายงานอื่นๆ กลับเจอเรื่องที่น่าแปลกใจมาก ปัจจัยที่ดันราคาครั้งนี้ มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยกัน พอผมอ่านดูเนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่สะดุดตามากเลยครับ เขาเรียกว่า January Effect คือผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ว่ามันมีสถิติที่ชัดเจนขนาดนี้ ว่าทองมีโอกาสขึ้นถึง 90%ในช่วงปลายปีเก่า ต่อต้นปีใหม่แบบนี้
ใช่ค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากเลย ซึ่งเบื้องหลังสถิตินี้นะคะ มันมีกลไกสำคัญอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยคือการปรับพอร์ต คือลองนึกภาพผู้จัดการกองทุนใหญ่ ๆ นะคะ พอสิ้นปีปุ๊บ เขาต้องปรับสัดส่วนพอร์ตให้ได้ตามเป้า ทองคำก็จะเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลย ที่จะถูกดึงเข้ามาเพื่อลดความเสี่ยง
อ๋อ ครับครับ
คำสั่งซื้อมหาศาลพวกนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาในตลาดช่วงที่คนส่วนใหญ่กำลังหยุดพักผ่อนกัน ส่วนอีกปัจจัยก็คือแรงซื้อทองคำจริง ๆ จากฝั่งเอเชีย
จีนกับอินเดียใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะจีนกับอินเดียที่ซื้อเก็บกันเยอะมาก เพื่อเตรียมรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมีแรงซื้อตามฤดูกาลเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ปีนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ เพราะในรายงานเขาพูดถึงปัจจัยที่เหมือนกับเป็นตัวจุดระเบิดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ปีนี้มีปัจจัยเร่งเข้ามาพร้อมกันพอดี 1 คือ สภาพคล่องในตลาดที่น้อยมากช่วงวันหยุดยาว
อือหือ
ทำให้แค่มีคำสั่งซื้อใหญ่ ๆ ไม่กี่เจ้า ก็ลากราคาให้พุ่งพรวดได้ง่าย ๆ และที่สำคัญเลยนะ คือมีข่าวใหญ่เข้ามาพอดี คืนที่สหรัฐเปิดฉากโจมตีกลุ่มไอซิสในซีเรียกับไนจีเรีย
อ๋อ ข่าวใหญ่นี่เอง
ทันทีที่ข่าวออก เงินก็ไหลเข้าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยทันทีเลยค่ะ คืนเดียวพุ่งไป 53 ดอลลาร์
เออ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้มีจุดที่ผมอ่านแล้วงงๆนิดหน่อย คือในรายงานบอกว่าตัวเลข GDP สหรัฐออกมาดีมาก แถมสงครามการค้าชิปกับจีนก็เพิ่งประกาศพักรบ ปกติแล้วข่าวดีแบบนี้ดอลลาร์ต้องแข็ง แล้วราคาทองต้องลงใช่ไหมครับ ทำไมมันกลับกัน
นั่นคือหัวใจของสถานการณ์นี้เลยค่ะ ตลาดมองข้ามช็อตไปแล้ว คือเขามองว่าเศรษฐกิจที่ร้อนแรงเกินไปเนี่ย อาจจะนำไปสู่ปัญหาในอนาคตได้
ครับ
ทำให้ธนาคารกลางอาจจะต้องชิงลดดอกเบี้ย
อ๋อ ลดดอกเบี้ยเพื่อประคองไว้ก่อน
ใช่ค่ะ พอตลาดคาดการณ์แบบนั้น เงินก็ไหลออกจากดอลลาร์ไปหาทองคำทันที มันเป็นการเดิมพันกับอนาคต ไม่ใช่แค่มองตัวเลขของวันนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เป็นการมองไปข้างหน้านี่เอง แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลมาถึงบ้านเรายังไงบ้างครับ เห็นว่าราคาทองแท่งใกล้จะแตะ 70,000 บาทแล้วแต่เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงราคาไว้
ใช่ค่ะ ปัจจัยในบ้านเราคือค่าเงินบาท
บาทแข็งค่าขึ้น
ถูกต้องค่ะ มันเลยไปหักล้างกับการขึ้นของราคาทองโลกทำให้ราคาในไทยไม่ได้ปรับขึ้นรุนแรงเท่า แต่ในทางกลับกัน มันมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากนะคะ คือกระแสการออมทองผ่านแอปพลิเคชัน
ครับครับเห็นอยู่เหมือนกัน
ที่คนรุ่นใหม่เข้ามาลงทุนกันเยอะมาก เริ่มต้นแค่หลักร้อยบาทก็ซื้อได้แล้ว
แล้วการที่นักลงทุนรายย่อยเข้ามาเยอะๆ ผ่านแอปแบบเนี้ยมันไม่ทำให้ตลาดผันผวนมากขึ้นเหรอครับ
กลับกลายเป็นข้อดีซะอีกค่ะ มันช่วยเพิ่มสภาพคล่อง แล้วก็ขยายฐานนักลงทุน ทำให้ตลาดทองคำในประเทศเราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมากเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนทุกอย่างกำลังส่งเสริมกันไปหมดเลยนะครับเนี่ย ทั้งสถิติที่แม่นยำ ภาวะตลาดที่เป็นใจ ไปจนถึงสถานการณ์โลกที่ร้อนระอุ
ใช่เลยค่ะ ปัจจัยทั้งหมดกำลังผลักดันราคาทองคำไปสู่เป้าหมายถัดไปที่ 4,600 ดอลลาร์ และบทวิเคราะห์หลายเจ้าก็มองไกลไปถึง 5,000 ดอลลาร์ในปี 2569 เลยทีเดียว
มันให้ความรู้สึกว่าเรากำลังได้เห็นบทบาทของทองคำกำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่สินทรัพย์หลบภัยในยามวิกฤตอีกต่อไปแล้ว
เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะคะ เมื่อพิจารณาว่าผลตอบแทนของทองคำในปี 2568 ที่พุ่งสูงกว่า 70%เนี่ย มันสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตอย่างมหาศาล นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่ทองคำไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์ปลอดภัยอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นสินทรัพย์เพื่อการเติบโต ที่สำคัญเทียบเท่าหุ้น ในโลกเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วหรือ